หลวงปู่หงษ์ฆ่าไม่ตาย ย้อนกลับไปสมัยหลวงปู่ถือธุดงควัตร ท่านมักจะชอบธุดงค์ไปตามประเทศเพื่อนบ้าน และร่ำเรียนวิชากับครูบาอาจารย์ที่พบระหว่างทางไปด้วย มีครั้งหนึ่งท่านได้ธุดงค์เข้าไปในเขตชายแดนระหว่างประเทศกัมพูชาและประเทศเวียดนาม ซึ่งในขณะนั้นเองสองประเทศนี้ยังมีการสู้รบกันอย่างต่อเนื่อง ทหารเวียดนามหลายสิบคนได้ลาดตระเวนผ่านมาเจอกลดของหลวงปู่หงษ์บุกเข้าไปจับ แต่ไม่พบร่างของหลวงปู่ เจอแค่สัมภาระที่ใช้สำหรับการธุดงค์เท่านั้น เชื่อกันว่าหลวงปู่ท่านได้รับการคุ้มครองจากเทวดาและครูบาอาจารย์ที่ได้ทำการพรางตัวหลวงปู่ไว้ แต่ด้วยความที่หลวงปู่ท่านเข้าใจในเรื่องกฎแห่งกรรมว่าถ้าหากมีเวรกรรมต่อกันจริงๆ ก็น้อมรับกรรมนั้น หลวงปู่ท่านจึงออกมาจากการพรางตัว ทันใดนั้นเอง ทหารเวียดนามก็นำปืนที่ติดตัวมาด้วยลุมยิงใส่เข้าไป ปรากฏว่าลูกปืนไม่โดนร่างหลวงปู่เลย แต่ร่วงลงอยู่ปลายเท้าอย่างน่าประหลาดใจ พอยิงไม่เข้า พวกทหารจึงบุกจับกุมหลวงปู่นำไปใส่กรง และได้นำไปถ่วงน้ำนานกว่าสิบนาที หวังว่าไม่รอดแน่จึงได้ทำการดึงเชือกกรงขึ้นมา ปรากฏว่าหลวงปู่ท่านอยู่ในท่านั่งสมาธิแบบไม่สะทกสะท้านใดๆ จากนั้นพวกทหารก็เข้าไปกระชากหลวงปู่ออกมา จับนอนคว่ำและพุ่งร่างของหลวงปู่ใส่ปากจระเข้ตัวใหญ่ที่กำลังนอนอ้าปากอยู่ แต่ปรากฏว่าจระเข้ตัวนั้นก็ไม่ทำร้ายใดๆกับตัวหลวงปู่เลย พวกทหารจึงเกิดความประหลาดใจอย่างมาก และได้ทำการปล่อยตัวหลวงปู่ไปในที่สุด